อนุโมทนากับผู้หาทรัพย์อย่างมีศีล หลายคนที่วิ่งไล่เงิน หาเงินในทุกวัน แต่เขาก็มีศีลมีธรรม เป็นคนดี ไม่คดไม่โกง เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต เพราะเขาเข้าใจว่าทุกย่างก้าวนั้นกำลังไปสู่หลุมฝังศพ สุดท้ายก็ต้องตกลงไป และเงินทองนั้นก็เป็นทรัพย์สมบัติของคนอื่นต่อไปอยู่ดี ที่อุตส่าห์วิ่งไล่มาทั้งชีวิต ก็เป็นของคนอื่นไป แต่สิ่งที่เขาหอบหิ้วไปได้ นั่นก็คือความเพียรพยายามอย่างซื่อสัตย์สุจริต ไม่คดไม่โกง มีเจตนาตั้งไว้ว่า ฉันจะมีทรัพย์ เพื่อที่จะเลี้ยงตัวเลี้ยงตนเลี้ยงคนในครอบครัวเลี้ยงญาติมิตรบริวารให้เป็นสุข และฉันจะไม่คดโกงใคร สิ่งที่ฉันจะเอาไปได้ ก็คือบุญกุศลในขณะกำลังหาเงิน จะเป็นผู้มีศีล อย่างซื่อสัตย์ในความเป็นมนุษย์ที่พึงปฏิบัติต่อกันได้ ดูเหมือนบางคนจะมีกิจการ และมีเรื่องที่จะต้องหาเงินเยอะ หลายคนอาจจะมองว่าเขาเป็นคนโลภ แต่ในเจตนาเขาตั้งไว้ว่า ฉันจะต้องพาคนของฉันไปให้รอด สร้างเงิน สร้างงาน สร้างอาชีพ และใส่ศีลใส่ธรรมเข้าไปในอาชีพนั้นๆ ให้คนที่เป็นบริวารของฉันได้สร้างบุญร่วมกันไป หลายคนนะโยม ที่ดูเหมือนจะต้องวิ่งไล่เงินในทุกวันทุกวัน ขอให้เติมศีลสมาธิปัญญาเข้าไปในนั้น พระพุทธเจ้าตรัสถึงเจตนาว่าเป็นกรรม เมื่อเราตั้งเจตนาไว้ดีว่าฉันหาเงินหาทองก็จริง แต่ฉันจะรู้ว่าสุดท้าย ฉันก็กำลังไปสู่หลุมฝังศพ สิ่งเหล่านี้ต้องตกเป็นสมบัติของคนอื่นแน่นอน แต่สิ่งที่ฉันจะได้คือความเพียรพยายามอย่างบริสุทธิ์ ความเพียรพยายามอย่างซื่อสัตย์ในศีล สมาธิ ปัญญา ขอให้เราทุกท่านมีความเจริญในการหาทรัพย์อย่างผู้ประเสริฐ